ในวิดีโอที่แล้วนะครับเราคุยกันไปเรื่องสเปคหลุดของ ROG Ally X ไปแล้วนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าลุงแมวไม่ได้คุยว่าลุงแมวคิดยังไงกับตัวสเปคหลุดที่ว่านี้บ้างนะ ในวิดีโอนี้นะครับก็เลยจะมาชวนคุยนะสำหรับคนที่มี ROG Ally อยู่แล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าจะอัปเกรดดีไหมนะ กับคนที่กำลังเล็งซื้อนะครับตัวสเปคหลุดนะครับ หน้าจอเหมือนเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนเดิม เจ็ด นิ้วเหมือนเดิมนะ ซึ่งสำหรับลุงแมวเอง เจ็ด นิ้วโอเคนะครับ รับได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ ปัจจุบันก็ถือว่าโอเคนะ อาจจะอยากได้ โอ แอล อี ดี ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยเอากันจริงๆ ก็ไม่ได้ทุกเกมที่เราใช้ดันไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ ส่วนใหญ่เนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เนาะ ก็ดันไปได้อีกนะครับ เอฟ พี เอส เนี่ยยังดันไปได้อีก แต่ว่าถ้าเกมไหนที่ดันไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส แล้วเล่นบนจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มันมันดีจริงๆนะครับ แต่ถ้าได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็โอเค แต่ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าไม่ได้เป็นประเด็นมากเรื่องจอลุงแมวให้ผ่านนะ ยังโอเคอยู่นะครับ คือตัวแบตเตอรี่ที่จาก สี่สิบ วัตต์ เพิ่มมาเป็น แปดสิบ วัตต์ มากกว่ากัน หนึ่ง เท่าใช่ไหมนั่นหมายความว่าถ้าเล่นเกมในโหมดเทอร์โบเนี่ยนะที่อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์เนี่ยจะรันได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อย นาทีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีแล้วแต่เกมแล้วแต่เปิดจอเปิดเสียงนะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เกือบเกือบสองชั่วโมงนะไปนอกสถานที่ก็ยังได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอ้ดีขึ้นอย่างมากนะครับ อันนี้ก็ให้ผ่านให้ผ่านถือว่าใช้ได้นะครับ ที่สามนะก็คือตัวแรมจาก สิบหก กลายเป็น ยี่สิบสี่ ใช่ไหมอันนี้ก็ลุงแมวไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้นะตัวด้ามจับตรงนี้นะครับ grip ตัวนี้นะ grip หรือ grip เนี่ยนะครับที่ลุงแมวรู้สึกว่ามันไม่ถนัดเลยไม่สะดวกสบายเลยต้องซื้อมาเติมนะครับ ไม่รู้ว่าจะถนัดขึ้นแค่ไหนนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงที่ตรงจุดตรงประเด็นนะครับ อันนี้ก็ให้ผ่านอีกแล้วนะย้ายตำแหน่งใช่ไหมของตัว micro เอส ดี card นะครับที่ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะเพราะตรงนี้มันร้อนนะครับเติมข้างในเป็นหนึ่งเทนี้ก็ถือว่าโอเคนะให้ผ่าน <laughs> ดูเหมือนจะให้ผ่านหมดเลยนะน้ำหนักกับตัวราคาสองเรื่องสินะน้ำหนักกับตัวราคานะครับที่ต้องพิจารณานะตัวเครื่องตัวนี้ณปัจจุบันเท่าที่เรามาเข้าใจคือเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาแบบ พี ซี ที่เบาที่สุดในตลาดซึ่งทำให้เขาโดดเด่นนะอาจจะไม่ได้จับขนาดที่สุดนะครับแต่เบาที่สุดนะถ้าเราจำไม่ผิดนะจำได้ว่าเบากว่า เอ็ม เอส ไอ Claw ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ การที่เขาเพิ่มน้ำหนักไปถึงประมาณ เจ็ดสิบ กรัมเนี่ยก็ทำให้ความเบาตรงนั้นหายไปนะก็จะไม่ได้เป็นที่หนึ่งในตลาดในเรื่องนี้แล้วนะครับแล้วก็ในเชิงการพกจริงๆนะการใช้งานจริงๆนี่ก็ส่งผลต่อประสบการณ์ถ้าถือมือเดียวตอนนี้ยังเมื่อยเลยนะเนี่ยก็แน่นอนลุงแมวใช้เนี่ยลุงแมวก็เติมไอ้ตัวกริปข้างหลังเนี่ยนะเพิ่มเข้าไปด้วยเหมือนกันนะครับทั้งสองข้างก็เพิ่มน้ำหนักนิดนึงแหละแต่ไม่แน่ใจว่าถึง เจ็ดสิบ กรัมไหมนะเรื่องแบบนี้มันขึ้นอยู่กับ balance น้ำหนักด้วยนะคือถ้า balance มาดีมากพอก็จะไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ก็จะรู้สึกว่าโอเคใช้ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิด balance มาไม่ดีอ่ะก็จะรู้สึกว่ามันหนักอ่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ เราไม่ได้ลองเราจะไม่รู้เลยนะ คือถ้าใครอยากได้เห็นบนออนไลน์เนี่ยก็จะแบบ อืม เรื่องราคาคำถามที่น่าสนใจนะ ท่านผู้ชมจะยอมจ่าย แต่ถ้าอันนี้ถ้าตามข่าวลือนะครับ ยอมจ่ายเพิ่มขึ้นนะ ประมาณ สามพันสามร้อย บาทนะครับ เพื่อแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง เท่า ตัว เอส เอส ดี ข้างในเนาะที่เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่ง เท การปรับปรุงทั้งหมดที่ว่ามาหรือเปล่านะ อันนี้รวมไปถึงตัว ยู เอส บี ซี ตัวใหม่ด้วยนะครับ ที่จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี สี่ ใช่ไหม แล้วก็จะมีระบบการปรับปรุงความร้อนที่ดีขึ้นแมวเชื่อว่าสำหรับคนที่ยังไม่มีเครื่องนะ เครื่องตัวนี้เปิดตัว สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหม ถ้าเอาราคา เอ็ม เอส อาร์ พี นะครับ ราคาปกติอาจจะเปิดที่ สองแปด แถวๆนั้นนะ ถ้าไปถึง สองแปด มันมีหลายตัวเลยนะที่แข่งพอๆกันเนาะ มีทั้งตัว แน่นอน เอ็ม เอส ไอ Claw ก็มีนะครับ Lenovo Legion Go เนาะ แล้วก็ยังมี One X Player อันนี้คือที่แบบนำเข้าอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะ ก็มี สาม แบรนด์ให้เลือกแล้วนะ อืม จริงๆก็อยากจับ เอ่อ Lenovo กันไม่เคยจับนะ <laughs> ถ้าจับอาจจะบอกได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากตัว spec sheet อะก็ยังยังเอ็นเอียงไปทางนี้อยู่เนาะ ส่วน เอ็ม เอส ไอ Claw อันนี้น่าสนใจเหมือนกัน แต่ว่า เอ็ม เอส ไอ อ่ะอาจจะเป็น Gen หนึ่ง อยู่เนาะ อันนี้มันเข้ากำลังเข้าสู่รุ่นปรับปรุงแล้วของตัวซอฟต์แวร์เนาะ ซึ่งถ้าเกิดมัน ถูก Optimize มา ซึ่งเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้เขาคงอัปเดตมาเรื่อยๆ ก็เชื่อว่าน่าจะแข็งแกร่งอยู่นะ แต่ว่าณจุดนี้นะครับที่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงรู้สึกว่าซื้อใหม่นะที่จะซื้อลุงแมวว่ามันเป็นเครื่องเล่นเกมที่น่าสนใจทีเดียวด้วยราคา ต่อให้มันไป สองแปด เนี่ยก็ยังน่าซื้ออยู่ แต่ว่าแน่นอนว่ามันก็จะซื้อยากกว่า สองห้า เนาะ สองแปด นี่เริ่มต้องตอบคำถามเยอะหน่อยนะครับว่ามันคืออะไรแบบไหนยังไงนะ สองห้า เนี่ยมันยัง อืมโอเค แต่ว่าอย่างที่บอกว่านี่คือ เอ็ม เอส อาร์ พี เนาะ ถ้าออกมาสักประมาณ หกเจ็ด เดือนเนี่ย สองแปด อาจจะเหลือสัก สองห้า อันนี้เป็นไปได้ เป็นไปได้ ก็ถ้าใครอยากจะได้ เอ่อ เครื่องที่ราคาประหยัดเนาะ ก็รอเวฟสองเนาะ รอไปปลาย เพราะว่าเราก็เห็นแล้วว่าเขาออกเป็นรายปีเนาะ หรือว่ารายเกือบเกือบสองปีอย่างเงี้ย rog Ally สอง มาแน่ๆนะครับ ตอนนั้นเนี่ยราคามันก็จะลง อันนี้ก็ ก็รอได้เหมือนกันเนาะ อันนี้อีกอันนึงที่น่าคิดนะ สำหรับคนที่ยังไม่มีอ่ะ แน่นอนว่าเจ้าตัวเนี้ยนะ ตัว Original เนี่ยนะครับ ก็จะต้องถูกลดราคาลงถูกไหม แล้วก็ถูกไหมว่าจะเหลือเท่าไหร่เนาะ เอาแบบมือหนึ่งก่อนนะ มือหนึ่งเนาะ สองสามนี่คือราคาขายกันณปัจจุบันเนี่ยนะ อาจจะเหลือสัก ดูมาว่าต่ำกว่า สองหมื่น เป็นไปได้นะครับ อาจจะเหลือสัก หมื่นเก้าพัน แถวๆนี้นะ อ่า น่าสนไหมนะ ถ้าเป็นแถวๆนี้นะ คงต่ำกว่า สองหมื่น เพื่อให้อาจจะ หนึ่งเก้า กว่าๆอะไรเงี้ย แต่ว่ายั่วยวนนะให้คนซื้อ แล้วก็ตามข่าวคือยังไม่เลิกผลิตตัวนี้นะครับ ทำตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็ทำตัว X ด้วยนะครับ ตามข่าวที่ว่านี่คือข่าวลือนะ ข่าวลือทั้งหมดเลยนะที่พูดมาเนี่ยนะ ถ้าเป็นมือสองล่ะ แน่นอนมือสองเนี่ย มีหลายๆคนที่ซื้อช่วงโปรโมชั่นไปนะ ได้ข่าวว่าได้แบบ หมื่นแปดพัน ก็มีนะครับ มีหลายๆท่านได้แต่ว่าคงน้อยมากนะ ก็อันเนี้ยเขาอาจจะขายสัก หมื่นห้าพัน เป็นไปได้ นี่หมายถึงว่าคนที่ซื้อช่วงโปรไปได้ราคาดีเนาะ แต่ว่าสำหรับคนทั่วไปเช่นลุงแมวเองเนี่ย ลุงแมวซื้อช่วงต้นปีนี้เองเนาะซื้อที่ สองหมื่นสองพัน ใช่ไหมก็ อาจถ้าลุงแมวจะขายก็อาจจะขายสัก หมื่นแปด หมื่นเก้า เท่านั้นเพราะว่านี่ไม่หลุดประกันเลยนะก็ใช้มาประมาณ สี่ห้า เดือนอยู่เลยนะครับยังไม่หลุดประกันเลยอย่างเงี้ยถ้าสมมติออกใช่ไหมก็จะเครื่องอันนี้จะอายุประมาณหกเดือน ก็ยังไม่หลุดประกันด้วยซ้ำเนี่ยก็คงขายสักประมาณ หมื่นแปด หมื่นเก้า แถวๆนี้นะอันนี้ไม่ได้บอกจะขายนะอันนี้บอกว่าถ้าเขามีเครื่องแล้วเขาจะขายเขาจะอัปเกรดอะก็ลุงมาคิดว่าน่าสนใจอยู่เพราะราคามันต่างกันเยอะเนาะสมมติ สองหมื่นแปดพัน ใช่ป่ะกับ หมื่นแปดพัน อย่างเงี้ยโอ้โหก็ก็น่าคิดอยู่นะครับก็น่าคิดอยู่แต่ว่าสำหรับคนที่มีเครื่องอยู่แล้วนะแล้วอัปเกรดอะก็ท่านผู้ชมคิดยังไงบ้างเนาะลุงมาคิดว่าที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดคือแบตเตอรี่ท่านผู้ชมมีปัญหากับแบตเตอรี่หรือเปล่านะกับการจับแล้วมันเมื่อยมือสำหรับลุงแมวมีสองเรื่องแค่นี้สมมติขายเครื่องนี้ได้สักอย่างที่ว่าสัก หมื่นแปดพัน หมื่นแปดพันห้าร้อย อะไรแถวเนี้ยนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุณต้องเติมเงินอีกประมาณหู อีกหมื่นบาทเนาะเพื่อที่จะซื้อ เอ่อ ally X เนี่ยคุณคิดยังไงนะครับลุงมาคิดว่าความต่างไม่ได้มากขนาดนั้นถ้าทนเรื่องแบตเตอรี่ไหวหรือว่ายอมพก power bank นะอ่าก็อาจจะไม่ได้เป็นประเด็นมากเนาะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ไหวแล้วนะมันทนไม่ไหวแล้วแล้วก็ใช้งานมันบ่อยจริงๆและอาจจะเป็นเครื่องเล่นเกมเครื่องเดียวอ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับลุงมาคิดว่าเขาแก้ไขได้ถูกต้องแหละทุกอย่างเลยนะครับก็คือเอาปัญหาของรุ่นนี้มาแล้วก็มาแก้เนอะแต่ว่าความแตกต่างมันจะมากแค่ไหนในราคาที่ต่างกันขึ้นไปอีกประมาณ สามพัน กว่าบาทเนาะแต่อันนี้คือเราพูดกันในแง่ข่าวลือนะถ้าเขาเปิดมาแล้ว สองหมื่นห้าพัน เนี่ยโอ้โหถ้าอย่างเงี้ยระเบิดระเบ้อนะครับเป็นหนังอีกม้วนเลยนะเป็นอีกเรื่องนึงเลยนะก็เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ผ่านมาหนึ่งปีแล้วเทคโนโลยีก็ลงไปประมาณหนึ่งแล้วนะอาจจะทำราคาได้ก็ได้นะสามารถเปิดตัวได้ที่ สองหมื่นห้าพัน ได้ไหมนะราคาเท่ากับตัวเก่าเนี่ยแล้วก็ตัวเก่าเนี่ยลงไปต่ำกว่า สองหมื่น ราคาขายแบบ เอ่อหน้าร้านเลยนะอ่าตัวนี้หนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสมมตินะตัวใหม่เนี่ย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย อย่างเงี้ยคิดว่าเป็นไปได้แค่ไหนก็แบ่งปันกันไปด้วยเหมือนกันโอเคลุงมาขอลาไปแล้วนะเจอกันใหม่วันถัดไปนะครับขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับผม